เคล็ดวิชาข้อที่5นะครับที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณ ก็คือเคล็ดวิชาที่มีชื่อว่า หาคนจ่ายเงินให้เราทำงานที่รักครับ ผมอยากจะเริ่มต้นแทร็กนี้ด้วยการพูดถึงหนังสือในดวงใจเล่มหนึ่งของผมมีชื่อว่า The E-Myth Revisited นะครับฉบับภาษาไทยมีแล้วนะครับสำหรับคนที่อาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับชื่อหนังสือภาษาไทยว่าสร้างธุรกิจขั้นเทพ ของสำนักพิมพ์กาบูเมอิกบุ๊กส์นะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนประโยคที่แบบฟังแล้วเจ็บจี๊ดจริงๆเลยนะครับเขาพูดเรื่องของงานไว้ว่า งานคือสิ่งที่สะท้อนว่าเราคือใคร ถ้าเราทำให้มันยุ่งเหยิงก็เพราะเราเป็นคนไร้ระเบียบ ถ้าเราทำงานเสร็จไม่ทันเวลาก็เพราะเราเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา ถ้าเรารู้สึกเบื่องานนั่นก็เพราะเรารู้สึกเบื่อตัวเองอยู่ในใจ งานจึงไม่ใช่เรื่องอื่นนอกจากตัวเราแต่เป็นตัวตนภายในของเรา เราทำงานออกมายังไงก็สะท้อนให้เห็นว่าข้างในเราเป็นคนแบบนั้น ผมอ่านประโยคนี้ในหนังสือ The E-Myth Revisited เนี่ยรู้สึกเลยว่าโอ้มันใช่ยิ่งกว่าใช่นะครับ เพราะว่าผมมีความคิดว่าที่ทำงานนั้นน่ะ ไม่ใช่สถานที่ที่เราแค่มาอยู่ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปแต่มันคือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ที่เรามาทำความฝันของพวกเราทุกคนให้เป็นจริง ถ้าเกิดคุณไม่รู้สึกอย่างนั้นกับที่ทำงานเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องแล้วล่ะครับ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่ก็เปลี่ยนงานซะคุณอย่าหลอกตัวเองคุณอย่าหลอกที่ทำงานอยู่เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อกับงานสิ่งที่ช่วยคุณได้ในระยะสั้นก็คือการพักผ่อน คุณอาจจะนอนตื่นสายผ่อนคลายวันหยุดนอนอุตุดูทีวีนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อจะรีชาร์จตัวเองนะครับแต่มันก็ แก้ไขปัญหาได้แค่ระยะสั้นมันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาแบบจริงๆเพราะพอวันหยุดหมดคุณก็ต้องมาสลดกับวันทำงานจริงไหมล่ะ เพราะนั้นคุณต้องเข้าไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาครับว่าอะไร ที่ทำให้เราเหนื่อยแล้วก็เบื่อกับงาน ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราก็จะกลายเป็นคนที่เที่ยวหนักพักเต็มที่เพราะว่าจะได้ชดเชยกับงานที่เราไม่ชอบแล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับมันอีกหลายวันยังไงล่ะฮะ ชีวิตแบบนี้ฟังเหมือนจะเที่ยวสนุกนะแต่จริงๆทุกข์ถนัด เพราะอะไรครับเพราะจะต้องเป็นคนที่ได้แต่เฮวันศุกร์สนุกวันเสาร์เช้าเย็นวันอาทิตย์โอ้โหไม่อยากจะคิดถึงเช้าวันจันทร์นะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยและเบื่อกับงานคำถามที่ต้องได้รับการตอบครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบงานคุณต้องเปลี่ยน ถ้าคุณไม่ชอบคนคุณก็ต้องเปลี่ยนและถ้าคุณไม่ชอบตัวคุณเองคุณยิ่งต้องเปลี่ยนเลยครับ ถ้าตอบคำถามเหล่านี้ได้และแก้ไขได้เนี่ยชีวิตจะได้ไม่ต้องรอวันเสาร์อาทิตย์ยังไงอีกแล้วฮะถูกไหมทุกวันก็เป็นวันพักผ่อนของเราได้หมด ผมเองทำงานทุกวันนะครับก็เหนื่อยนะแต่มันก็สนุกดีครับเพราะว่ามันทำแล้วมันมันมากอ่ะมันสะใจที่งานที่ผมทำแล้วมันเสร็จแล้วมันมีคุณค่ากับผู้คนมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน มันไปส่งผลกระทบกับผู้คนมากมาย แล้วก็ย้อนกลับมาสร้างรายได้แบบที่ผมคิดไม่ถึงว่าโอ้โหมันจะตอบกลับมาขนาดนี้นะครับ งานไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตก็จริงครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ใช้เวลา ทั้งชีวิตหมดไปกับการทำงาน การทำงานจึงไม่ใช่แค่การทำเงินครับ แต่มันต้องให้เราเกินกว่านั้น ความภาคภูมิใจในงานที่เราทำนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครได้สัมผัสสิ่งนี้คุณจะรู้ว่ามันมีค่าจริงๆครับ หาคนจ่ายเงินงามๆมาจ้างให้คุณทำงานที่คุณรัก ให้เจอสิครับ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ผมเจองานแบบนั้นของผมแล้วอ่ะ คุณเจองานนั้นของคุณหรือยัง งานที่ทำให้คุณอยากจะเด้งลุกออกมาจากเตียงทุกเช้า ไม่ใช่ต้องเด้งจากเตียงเพราะนาฬิกาตะโกนใส่นะครับ ว่าตื่นได้แล้ว มันเป็นงานที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาเอง งานที่สนุกจนเผลอนอนดึกบ่อยๆ เพราะว่าลืมดูเวลา ไม่ใช่งานที่ทำให้เราอยากนอนดึกๆ เพราะว่าเราอยากจะโอ้โหขอใช้เวลาส่วนตัวหน่อยเถอะไม่อยากจะต้องตื่นไปรับกรรมในวันทำงานเลย ไม่ใช่งานแบบนั้นครับ คุณเจองานนั้นของคุณแล้วหรือยังครับ ถ้ายังอย่าหยุดค้นหานะครับ เพราะเมื่อคุณค้นหาคุณจะเจอ ถ้าคุณไม่ค้นหาคุณจะไม่เจอครับ และเมื่อวันที่คุณเจองานนั้นที่ใช่ วันนั้นชีวิตจะสนุกอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนครับ คุณเจองานนั้นของคุณแล้วหรือยังครับ